ตอนแม่เลี้ยงใจร้าย EP 2มาแล้วคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะ นี่คุณทำไมถึงทำกับลูกฉันแบบนี้ฮะทำไมถึงทำกับลูกฉันแบบนี้อ้าย ฉันไม่รู้เลยนะคะว่าลูกของคุณไปที่โกดังนั้นได้ยังไงอ่ะ โอ๊ยเธอนี่นิสัยไม่ดีเลยออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ แล้วอีกอย่างนะเพชรที่ฉันจะบอกให้เธอฟันไม่เถอะว่าเธอจะเห็นว่าฉันจะให้เธอ <laughs> แกน่ะแบบคนไม่มีมารยาทแถมยังเป็นคนขี้เหนียวทำไมถึงทำกับลูกฉันแบบนี้ทำไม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  คุณแม่คะแถมเขายังเอาอาหารหมาให้หนูกิน หนูเกือบกินขี้เข้าไปแล้วรู้ไหมน่ะ เฮ้ย ทำไมถึงทำกับลูกฉันแบบนี้ เฮดเดี๋ยวต้องเอาเลยนะ ฉันไล่ออกจากงานไปเลยออกไป